สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าวันนี้นะครับนะเช้าวันอังคารนะครับนะเช้าวันทำงานนะครับพี่ วันนี้ครับเรามาจัดกันพี่นะครับนะวันนี้มาเป็น รายการนะครับปิดตาจินดามณีเจ้าสัวพันล้านนะครับนะกรมสมาคมตำรวจนะฮะขอนแก่นนะครับนะร่วมจัดสร้างถวายนะฮะหลวงปู่มหาศิลานะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาพบกันพี่ชายนะครับมาแกะลังลุ้นกันวันนี้ น้องจะมาเปิดให้พี่ๆนะครับนะ20 รายการนะครับ20 รายการนะครับ แล้วก็ จะเปิด 20 รายการ 2 รอบนะครับ แล้วก็มีให้เปิดลุ้นให้พี่ๆได้ลุ้นเองนะครับนะประมาณ 60 ลุ้นนะครับ 60 ลุ้นเดี๋ยวน้อง แปะตั้งแต่รายการที่41 ถึง 100 นะครับนะ นะครับนะเพื่อพี่ๆนะได้เอาไปลุ้นโชคกันนะครับ ส่วนเปิดก็เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยนะพี่นะสำหรับ EP นี้นะครับ น้องขออนุญาตนะครับ วางลงนะฮะเพื่อตัดซีนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันนะพี่ชาย นะครับ วันนี้ จัดให้นะครับ จัดให้พี่ๆนะครับ วันนี้เปิดให้พี่ๆรับชมนะฮะ20 รายการนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจลุ้นนะครับนะลุ้นละ300 บาทพร้อมจัดส่งฟรีนะครับ พร้อมจัดส่งนะพี่นะลุ้นละ300 บาทนะครับ4ลุ้น 1,000 นะพี่นะ4ลุ้นผมคิดเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับนะรุ่นนี้จะเป็นรายการลุ้นนะพี่นะจะเป็นรายการลุ้นนะครับ นะครับใบรายการนะครับ เดี๋ยวน้องขออนุญาตนะครับนะ เทเลยแล้วกันนะครับนะฮะเพื่อพี่ๆนะครับ ได้ไปลุ้นโชคกันนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตเทเลยแล้วกัน นะครับ นี่นะครับ เทเลยแล้วกันนะครับ สักครู่นะครับพี่ๆนะฮะสักครู่นะครับ เดี๋ยวน้องขออนุญาตเอา เดี๋ยวน้องแปะเลขให้นะพี่นะนี่น้องคละให้เลยนะพี่นะ คละให้เลยนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับ โชคดีนะครับนะได้รายการดีๆได้รายการสวยๆไปบูชากันนะครับ เดี๋ยวน้องจบจากไลฟ์เดี๋ยวน้องแปะรายการให้นะพี่นะ ตั้งแต่อันดับ 41 ไปถึง 100 นะครับนะ ส่วน EP นี้นะครับ น้องขอคะเลยนี่ น้องขอหยิบตรงนี้เลยนะครับ นะฮะเดินคะเลยนะครับนะ20 รายการนะฮะเปิดให้พี่ๆได้ลุ้นกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวน้องมาไล่แปะ เลขให้นะครับ โอเคเนี่ยค่ะ นี่ครับเดี๋ยวมาดูครับ20 รายการนะครับ นี่ครับ ส่วนรายการจองนะครับลุ้นละ200 บาทค่าจะส่ง50นะครับนะ2ลุ้นขึ้นไปส่งฟรีนะพี่รายการจองกล่องน้ำเงินนะครับจะเหลืออยู่นิดนึงนะครับ จะมีนี่ครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับ โอเคนี่นะครับ20รายการนะครับพี่ๆส่วนรายการที่เหลือนะครับนะ องค์ที่41ถึง60นะครับเดี๋ยวน้องจะมา แปะเลขรายการแล้วก็ให้พี่ๆเลือกได้เลยนะครับนะลุ้นละ300 บาทพร้อมจะส่งฟรีนะครับ4ลุ้น 1,000 บาทนะครับ นี่ฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาชมรายการที่1กันเลยนะครับพี่ๆ นี่ฮะ ที่จัดให้พี่ๆนะครับเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับ รายการที่1เปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้อว่านไผ่ดำคุกจีวรครับอุ้ย เฮ้ยสวยนะพี่นะ นี่ โอ้โหด้านหลังเป็นกรมตำรวจแล้วก็ลายมือหลวงปู่นะ นี่คือลายมือหลวงปู่นะพี่นะ นี่ฮะนี่คือลายมือหลวงปู่นะที่เราทราบกันนะพี่นะเลขค้นเบอร์163ครับรายการนี้ นี่ฮะ โอ้โหองค์นี้สวยจังเลยพี่นะครับสวยจัดนะครับรายการนี้ขอที่250 บาทนะพี่นะรายการที่1นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่2ฮะ นี่ครับนะมีเขียนอยู่นะหลวงปู่เวิร์นนะครับนะหลวงพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อมนะครับนะมหาหลวงปู่มหาตุ้มนะครับ รายการนี้เปิดมาครับโอ้โหทีเด็ดเลยพี่เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดเงินแท้2ดอกฮะ เลขคนเบอร์293พี่นี่เลขคนเบอร์293พี่นะโอ้โหสวยๆเลยตะกรุดเงินแท้นะองค์นี้ตะกรุดเงินแท้ขอที่300นะพี่ชายนะครับตะกรุดเงินแท้ขอที่300นะครับ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะพี่นะต่อมาฮะรายการที่3ครับ รายการที่3เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เนื้อผงธูป19วัดนะครับหน้ากากทองระฆังพี่ เนื้อผงธูป19วัดหน้ากากทองระฆังพี่เลขคุณเบอร์178เนี่ย เลขคุณเบอร์178นี่รายการนี้นะเนื้อผงธูป9วัดนะฮะหน้ากากทองระฆังรายการนี้ขอเบาๆพี่นะครับ300 บาทนะครับพี่นะรายการที่3นะครับ รายการที่4นะครับเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่4เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้นะครับ เนื้อชานหมากหน้ากากทองแดงคุกจีวรหลวงปู่ครับพี่ เลขคนเบอร์231ฮะ นี่ฮะเลขคนเบอร์231พี่คุกจีวรหลวงปู่นะครับเนื้อหน้ากากทองแดงนะรายการนี้ขอแบ่งที่300 บาทเหมือนเดิมพี่นะครับรายการนี้นะฮะ ต่อมาครับรายการนี้ครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อว่านผงขมิ้นนะครับฝังพลอยเขียวตะกรุดเงิน2ดอกพี่นะครับฝังพลอยเขียวตะกรุดเงิน2ดอกพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข27นะครับ นี่ฮะโอ้โหนะ รายการนี้ขอ350บาทนะครับรายการที่5ขอ350บาทนะพี่นะ โอ้โหสวยๆเลยนะครับ เนี่ยรายการที่5นะครับสวยงามมากนะครับ รุ่นนี้สวยนะพี่นะรุ่นนี้สวยนะครับนะรุ่นละ300บาทนะครับพร้อมจะส่งนะพี่นะ พร้อมจะส่งนะพี่นะ2ลุ้นขึ้นไปนะผมคิด500นะครับ2ลุ้นขึ้นไป500บาทนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดหน้ากากทองระฆังนะครับนะ2ลุ้นขึ้นไป500นะพี่นะ นี่ฮะ2ลุ้นขึ้นไป500บาทนะฮะ4ลุ้น 1,000นะครับ รายการนี้เลขคนเบอร์435พี่เนื้อสบู่เลือดหน้ากากทองระฆังครับรายการนี้ขอที่300บาทพี่นะสวยๆพี่นะรายการที่6นะครับ รายการหน้ากากพี่งามๆเลยนะครับ รายการที่7ครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้หน้ากากไผ่ดำนะครับหน้ากากทองระฆังพี่ ไผ่ดำหน้ากากทองระฆังพี่เลขคนเบอร์308ฮะนี่ฮะลงยาจีวรด้วยลงยาจีวรส่วนมากจะสร้างน้อยนะพี่นะรายการนี้นะครับนะผมขอที่350บาทนะพี่นะรายการที่7นะครับ รายการที่8นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการที่8เปิดออกมาเป็นรายการนี้เนื้อผงงาช้างคุกจีวรหลวงปู่หน้ากากอัปปาก้าซาตินามากากอัปปาก้าลงยาจีวรเลขคนเบอร์315ครับพี่เลขคนเบอร์315พี่รายการนี้ขอ350บาทนะพี่นะรุ่นนี้สวยเนียนกิฟเลยพี่นะฮะสวยเนียนกิฟเลยพี่นะรายการที่8นะครับ350บาทพี่นะลงยาจีวรจะสร้างน้อยกว่านะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่9ครับรายการที่9นะครับรายการเนื้อแร่นะครับเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากทองแดงนี่ฮะเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากทองแดงเลขคนเบอร์230พี่ด้านหลังเนี่ยสวยครับรายการนี้แบ่งปันพี่ที่300บาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ที่300บาทนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่10ครับนะรุ่นนี้นะครับนะห้ามพลาดเลยพี่นะครับนะสมาคมตำรวจนะฮะขอนแก่นนะครับนะจะสร้างถวายหลวงปู่มหาศิลาพี่นะรุ่นนี้นะฮะตะแลงตามมาเนี่ยแค่เกจิพุทธาภิเษกนี่ฮะแค่5-6เกจิท่านนี้ก็สุดแล้วพี่นะนี่หลวงปู่เวิร์นนะพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับหลวงปู่มหาตุ้มนี่ฮะแค่นี้ก็สุดแล้วพี่นะครับ รายการนี้เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะครับปิดแผ่นเงินด้านหน้าและหลังครับ นี่ฮะโอ้โหรายการนี้237พี่นะครับเลขคนเบอร์237พี่รายการนี้ขอที่350บาทพอพี่นะฮะแบ่งปันเบาๆพี่เอาพระสวยไปบูชากันนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่11ครับ รายการที่ 11 นะครับ ขออนุญาตเปิดพี่ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคลตะกรุดทองคำหนึ่งดอกปิดแผ่นทองคำแท้ ด้านหน้าปิดแผ่นเงินแท้ด้านหลัง โอ้โห เอาละ เอาละครับ รายการนี้เลขคุณเบอร์ 122 ครับ ตะกรุดทองคำพี่นะ รายการนี้นะฮะ รายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทพอพี่นะครับ รายการที่ 11 นะครับ แบ่งปันให้เบานะพี่นะ เพจอื่นเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับ เพจอื่นเอาที่รู้นะครับนะ ไอเนื้อล่างๆก็300-400ขึ้นนะพี่นะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับนะรายการที่ 12 รายการนี้เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีเลขคุณเบอร์ 259 เลขคุณเบอร์ 259 ตะกรุดเงินแท้พี่นี่ฮะรายการนี้รายการที่ 12 ขอที่ 300 บาทพี่นะครับรายการที่ 12 นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่ 13 นะครับ รายการที่ 13 น้องขออนุญาตเปิดขึ้นมานะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านผงขมิ้นนะครับตะกรุดเงินแท้1ดอกนะครับปิดทองดินเงิน ด้านหลังนะครับเลข code number องค์นี้ครับหมายเลข196นะพี่นะนี่ฮะ สวยๆพี่นะปิดตะกรุดเงินด้านล่างนะรายการนี้300 บาทพี่ชายนะครับสวยๆนะรายการที่13ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะรายการที่14นะครับโอ้โห รุ่นนี้สวยมากนะครับรายการนี้เนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าทองกำไรเงินคู่ฝังเพชรนะฮะโอ้โห รายการนี้เลขคุณเบอร์240นะฮะรายการนี้โอ้โหกำไรใหญ่ด้วยพี่นะกำไรใหญ่ด้วยนะพี่นะองค์นี้นะผมขอรายการพี่นะครับขอที่400 บาทนะครับรายการที่14ครับพี่นะครับใครจะซื้อนะครับนะลุ้นละ300 บาทนะพี่นะลุ้นเดียวนะครับ2ลุ้น2ลุ้นนะฮะเหลือลุ้นละ250 บาทนะพี่นะน้องขอค่าจะส่งนิดนึงนะครับรายการนี้นะครับนะเพราะรุ่นนี้ราคาจองวัดก็170แล้วพี่270 180แล้วนะครับ รายการนี้เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับหน้ากากทองละขังนะครับรายการนี้เลขคนเบอร์330พี่นะฮะโอ้โห มวลสารแน่นๆเลยพี่นะรายการนี้ผมขอที่300 บาทพอครับนะฮะรายการที่15นะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่16ครับ รายการที่16นะครับรายการนี้เนื้อชั้นหมากหน้ากากทองละคังหรือเปล่าพี่ลงยาด้านหลังปิดแผ่นเงินแท้ด้วยพี่นะครับ โอ้โหเลขค้นเบอร์2หลักด้วยนะพี่นะเลขค้นเบอร์หมายเลข18รายการนี้นะครับขอที่350 บาทครับพี่รายการที่16นะครับโอ้โห แต่ละองค์รุ่นนี้นะครับนะสวยถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับรายการนี้เปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้อดินเผานะฮะท่าสะแบงนะครับมาแล้วฮะ ตะกรุดเงินหนึ่งดอกลุ้นตะกรุดทองคำพี่เอาแล้วเอาแล้วตะกรุดทองคำให้พี่ปุ๊บ โอ้โหตะกรุดเงินนะฮะถ้าตะกรุดทองคำนะสุดเลยพี่นะตะกรุดทองคำลุ้นสร้างแค่9องค์เท่านั้นรายการนี้เนื้อดินเผาท่าตะแบงครับรายการพิเศษแบบนี้นะครับ จัดสร้างได้น้อยพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับคมกิ๊บนะรุ่นนี้คมเลยพี่นะดูแบบนี้รู้เลยเนาะรายการนี้นะครับขอที่600 บาทพอพี่นะครับรายการที่17ขอที่600 บาทพอนะครับนะฮะถูกใจเลยนะครับถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับ ต่อมาครับพี่โอ้โห รายการนี้เนื้ออะไรครับพี่เลี่ยมกรอบมาให้เลยนะครับเลี่ยมกรอบมาให้จากทางวัดเลยรายการนี้เนื้อว่านไพลดำตะกรุดเงิน3ดอกเลี่ยมกรอบพลาสติกพิเศษกันน้ำครับนี่ฮะโอ้โหเลขโค้ดเบอร์หมายเลข173ครับรายการนี้ตะกรุดเงิน3ดอกนะพี่นะรายการนี้ขอที่400พอนะครับรายการนี้ขอที่400 บาทพอพี่นะครับรายการที่18นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะจ๊ะรายการถัดไปนะครับรายการที่19นะครับขออนุญาตพี่ๆเปิดขึ้นมาหน่อยฮะรายการนี้โอ้โห อย่าบอกนะว่าตะกรุดทองคำไม่ใช่พี่รายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีองค์ดำตะกรุดทองทิพย์กำไลทองคู่นะฮะกำไลทองทิพย์คู่นี่ครับเลขคนเบอร์345พี่โอ้โห เนื้อจินดามณีองค์ดำพี่นะครับรายการนี้สวยงามจริงๆฮะรายการนี้ขอที่350 บาทนะพี่นะรายการที่19ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่20ครับโอ้โหนะรายการที่20เปิดออกมาครับพี่จ๋ารายการนี้เนื้อผงแร่เหล็กนะพี่หน้ากากทองแดงผิวไฟเลขคนเบอร์291ครับเลขคนเบอร์291นะพี่นะนี่ฮะรายการที่300 บาทพี่นะครับนะสำหรับ EP แรกนะครับ EP ที่1ก็มีประมาณนี้นะพี่ชายนะครับลองเลือกดูนะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับถ้าใครรับลุ้นนะครับนะ200 บาทค่าจะส่ง50นะแต่ถ้าใครรับ2ลุ้นขึ้นไปนะครับนะค่าจะส่งฟรีนะครับเหลือ2ลุ้น500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับนี่ฮะ ดูนะสวยๆกันเลยพี่นะครับ